ยก3ครับ ลุยกันต่อนะครับ ถีบไว้ก่อนครับ แข้งขวาไปโต้คืนด้วยซ้าย นี่ครับเตะซ้ายครับฉมวกเพชร
ค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับแสนเฮง ฉมวกเพชรก็มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้โอ้ มีหมัดซ้ายทิ่มตรงๆด้วยนะครับ ดูนะครับชิงกันออกนะครับซ้ายกับขวาเริ่มจะขยับเข้าหา มีแข้งขวานำร่องไปก่อนแล้วครับแสนเฮง ต่างฝ่ายต่างระวังตัวกันเป็นส่วนใหญ่นะครับซ้ายกับขวาชิงกันออกครับอยู่ที่ว่าใครจะเร็วใครจะแม่นกว่ากัน
นี่ครับแข้งขวาของแสนเฮงนะครับ พยายามเตะไปครับ ฉมวกเพชรว่ายังไงครับ นี่เตะซ้ายครับขยับเข้ามาเอาคืนแต่ว่า ไม่โดนนะครับ
โดนไหม
ไม่โดนครับแข้งขวา
ไม่โดนทำไมดีใจกัน
นี่ครับ
อ๋อก็เฮไปก่อนนะเนาะโดนไม่โดนเอาดูถีบไปอีกทีครับฉมวกเพชร เอาแสนเฮงขยับครับ ซ้ายกับขวาที่ใครเดินก็อึดอัดแล้วครับเพราะว่าจังหวะเดินไปรับอาวุธเดินไปรับแข้งครับ แสนเฮงขวาตวัดเปิดทางไปก่อนครับและยิ้มแย่ๆแข้งซ้ายเตะตัดล่างครับทางด้านของฉมวกเพชร จ้องกันซะเป็นส่วนใหญ่ครับบางลีครึ่งทางยกที่3แล้วครับพยายามจะยกระดับเกมของทั้งคู่แต่ว่าก็ยังดูรัดกุมกันอยู่
ฉมวกเพชรก็มีซ้ายยาวๆไหลดอกแล้วนะครับยกนี้ อยู่ที่ว่าแสนเฮงนะครับขยับเข้าไปก็จริงนะครับออกแข้งขวา แต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเป็นทางฉมวกเพชรที่มีหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็ซ้ายโต้คืนแรงๆเกมการชกนี่ก็ยังเบียดกันอยู่นะครับชิงกันออกนะครับซ้ายกับขวาดูว่าใครจะเร่งใครจะแม่นกว่ากันครับ
จ้องแล้วครับ แสนเฮงครับเตะไม่เตะครับ
ดูมวยคู่นี้คิด
ฉมวกเพชรเตะมาก่อนแล้วครับนี่ครับหมัด 1-2ก็เตะขวาคืนไปครับ
ถึงคู่ถั่วเขียวแล้วคุณเอก คิดถึงคู่ถั่วเขียวอะ3ยกนี่ออกกันไม่รู้เท่าไหร่ครับนะแต่ว่ายังว่างแล้วครับมวย ใหญ่ๆต้องระวังแข้งซ้ายมาครับฉมวกเพชรเตะซ้ายแล้วชูมือเตะเข้าแล้วต่อยซ้ายอ้าวมั่นใจแล้วครับดูในแสนเฮงขวางไปไม่ได้แยกเลย
โอ้โหสถานการณ์ยังไม่จากกันแล้วครับคู่นี้ โอ้ ไปเสียหลักล้มไปก่อนนะครับดูนะครับเอา เริ่มกันใหม่นะครับโค้งสุดท้ายของยกที่3แล้วแสนเฮงพยายามจะเบียดออกแข้งขวาฉมวกเพชรที่ชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งซ้ายคอยสกัดอยู่ตลอด ดูนะครับว่า ตอนนี้นี่สถานการณ์ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนแล้วครับเคียงกัน ยกนี้น่าจะเปิดเกมออกแข้งกันเต็มตัวแล้วนะครับ ดูนะครับว่าแสนเฮงนี่เดินมา3ยกแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ชัดเจนนะครับฉมวกเพชรชกในเกมตั้งรับแต่ว่ามีแข้งซ้ายคอยโต้อยู่ตลอด ยกนี้เดินเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับโอ้โหมีแข้งขวาเข้าไปฉมวกเพชรก็มีหมัดซ้ายนะครับทิ่มมาแล้วก็แข้งซ้าย
เดินต่อครับแสนเฮงพอเตะได้แล้วจับในดูในครับตีได้ไหม ในก็ยังล็อกกันไม่ได้ครับแม่กันกันไปแก้กันมาครับอึดอัดแทนเลยครับแบบนี้
โอ้ฉมวกเพชรถีบไว้ก่อนเลยครับ แหมถ้าไปยืนคุยเล่นจะอ้าวได้ลูกนี้ไปครับแม่พยายามเช็ดเลยครับบอกว่าลื่นหรือเปล่าครับฉมวกเพชร
แม่แต่ว่าลื่นไม่ลื่นไม่ลื่นไม่รู้แต่ว่าลงท่าไม่สวยคุณเอก
ถีบไว้ก่อนครับ ถ้าไปยืนคุยเล่นจังหวะฝีมือกับรุ่นพี่แบบนี้ครับแม่ดูหลักเหลี่ยมความจัดจ้านครับ ว่ายังไงล่ะครับขวาพยายามเตะเข้าไปครับแสนเฮงครับเตะซ้ายคืนครับฉมวกเพชร
ฉมวกเพชรดูจะมั่นใจเหมือนกันนะครับมาถึงตอนนี้นี่ชก ในเกมตั้งรับแต่ว่าเร็วกว่านะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยโต้อยู่ตลอด เดินต้องเดินให้เร็วกว่านี้แล้วครับแสนเฮงขยับเข้าไปหลุดหลวมไม่ได้นะครับโดนโต้คืนทันทีมาดูกันที่วงในมีลูกขวางมาช่วยด้วยครับ
ดูครับเกมก็ต้องบอกว่าระมัดระวังกันแหละครับ กลัวจะพลาดกลัวจะเสียท่าโดนกินเปล่ากินฟรีครับ ขวากับซ้ายแหละครับแหมจังหวะยาวๆต้องรัดกุมครับขวาขึ้นไปครับแสนเฮง เปิดเกมเดินครับจังหวะดักจังหวะ2ของฉมวกเพชรครับซ้ายยาวๆช่วงชกรูปร่างได้เปรียบด้วยครับนี่ครับพอโดนแข้งขวาแล้วก็ทิ่มมาซ้ายขึ้นไป
เกมก็ยังคู่ขี้กันแล้วครับ อยู่ที่ว่าใครจะชัดเจนกว่ากันนะครับจากนี้ไป เอา ขยับเข้าหา แสนเฮงมีแข้งขวาฉมวกเพชรตั้งรับแต่ว่ามีซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอด ชิงกันออกนะครับซ้ายกับขวาอย่างที่บอกนะครับ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ โอ้โหเกมก็สนุกแล้วครับ
ทีต่อทีครับ ลุ้นกันช็อตต่อช็อตครับซ้ายติดบังฉมวกเพชรขวาได้ไหมโดนถีบสกัดมาขวาขึ้นไปได้ครับคนละทีครับมา ลุ้นกันทีต่อทีครับบางทีแบบนี้ตื่นเต้นดีครับ
ดูว่าใครจะแม่นกว่ากันนะครับซ้ายกับขวาโอ้โห เริ่มจะออกแข้งขวาได้สวยๆเหมือนกันแล้วครับ แสนเฮงขยับเข้าไปออกแข้งขวาฉมวกเพชรจะตั้งรับมากไม่ได้นะครับเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับแสนเฮง แข้งขวานี่เริ่มจะทำงานได้ดีครับ
ดูครับแม่เสียดายครับ ซ้อมยกหนึ่งนี่มีทั้งหมัดมีทั้งแข้งมีทั้งเข่ามีทั้งศอกแต่ว่ายกนี้นี่เน้นแข้งอย่างเดียวเลยครับคุณลี
โอ้แล้วก็แข้งขวานี่ออกสวยด้วยนะครับในช่วงปลายยกของแสนเฮง ทีมงานก็มั่นอกมั่นใจนะครับสถานการณ์นี่ชิงดำกันแน่นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสวยไหลดอกนะครับ ยกนี้ออกมาเดินบ้างแล้วนะครับฉมวกเพชรซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาไปชกตั้งรับบ้างแล้วนะครับแสนเฮงโอ้ยโดนซ้ายเข้าไปเอาจะปั่นป่วนอีกครั้งแล้วนะครับมาถึงตอนนี้โดนซ้ายไปหลายดอกแสนเฮงก็มีแข้งขวาพยายามจะโต้เหมือนกัน
โอ้ลุ้นจนหยดสุดท้ายจริงๆครับนี่ครับ พยายามออกลูกหนักๆเลยครับ ฉมวกเพชร แล้วนี่ครับโอ้ กระตุกเหลี่ยมนี้ครับ
ขยับถีบไปก่อนครับฉมวกเพชรเอาลูกยาวๆแล้วครับเข้าสู้แข้งซ้ายเข้าเอาโดนมาซ้ายทิ่มไป ถีบขึ้นอีกทีหนึ่งพยายามจะไม่ให้เสียเปรียบครับทางด้านของแสนเฮงโดนสองก็พยายามจะคืนสองครับคราวนี้ก็อยู่ที่มุมมองของกรรมการแหละครับคุณเอก
เนี่ยต้นน้ำพยายามชิงทำชิงเอาก่อนเลยนะครับฉมวกเพชรครับ แล้วพอทำได้พอครับ แสนเฮงก็พยายามจะมาเตะขวาคืนนะครับ โอ้ ในเวทีสถานการณ์นี่ ปั่นป่วนเลยนะครับเอาเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปครับแสนเฮง
โอ้เลยว่าต้นยกนั้นออกมาเดินทำได้ดีนะครับ ฉมวกเพชรตอนนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับเอาจะปล่อยให้แสนเฮงนี่เบียดขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับโอ้โห ยังเร้าใจยังอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับมาถึงตอนนี้
ปั่นป่วนแล้วครับ
ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ
สถานการณ์ปั่นป่วนแล้วครับ เตะขวาเตะขวาเข้าไปครับเตะอีกทีหนึ่งเอา โอ้ กะเตะถวายเจ้าไปเลยแล้วครับแสนเฮงครับ
ว่าถ้าเก
ยังเหลืออีกนาทีกว่าๆเลยนะครับแต่ฉมวกเพชรบอกว่าพอแล้วครับแสนเฮงก็บอกว่าผมก็โอเคครับ
มเป็นแบบนี้ครับกลับบ้านนี่อาบน้ำโอ่งหมดบ้านนี่ก็คงไม่หายโมโหแล้วครับถ้าแพ้วันนี้ครับเพราะว่าเวลายังเหลืออีกนาทีกว่าๆครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับนักมวยบางครั้งบางทีเดินเข้าไปครับแม่ไปพลาดท่าครับโดนทีมงานด่าอีกแพ้เนี่ยครับ จังหวะนี้สั่งให้พอทั้งคู่และใครออกก่อนถ้าเกิดจุดนี้เป็นจุดแพ้ชนะที่โดนบ่นแน่นอนแล้วครับนักมวย
ก็อยู่ที่กองเชียร์ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับ ดูนะครับขยับเข้าไป ใครได้สวยๆอีกตีหนึ่งนี่ถึงกับ น่าจะเป็นแข้งตัดสินเลยเลยครับมาถึงตอนนี้
แหมถ้าผม ได้ขึ้นไปชกเองคู่นี้นะดูคู่นี้เนี่ยใกล้เคียงกันมากซ้ายกับขวาแต่สิ่งที่ทำให้คู่นี้ไม่ต่างกันคืออาวุธอื่นไม่ค่อยมีรู้ว่าเตะสูสีทำไมไม่เอาอย่างอื่นเข้ามาเพื่อให้ดูได้เปรียบคู่ต่อสู้ ก็ฝากน้องๆไว้ครับเป็นการบ้านแล้วครับ เอาไปแก้ไขปรับปรุงครับแข้งก็สู้ได้แต่ว่ามันมีอาวุธอื่นที่จะทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ไม่งัดออกมาครับ ยืนปักหลักแล้วก็เหลือนาทีกว่าๆตรงนี้ครับ ทั้งสองคนนี้หยุดแล้วครับคุณเอกสงบศึกครับคุณเอกยังไงดี
ดูมั่นใจทั้งคู่ครับ
เสมอไปเลยไหมแบบนี้
ไม่กล้าทำแล้วครับ
ไม่รู้นะต้องวัดใจกรรมการเนาะ ออกไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ต้องมีคนคาใจแน่นอน
กรรมการอารานุชกลางนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกใบคะแนนที่2นะครับ ใบคะแนนสุดท้ายดูว่าจะออกทางไหนนะครับ แล้วก็หันมาที่ ฉมวกเพชรศักดิ์ชาตรีนะครับโอ้โหเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยครับ
หล่อไปเลยครับฉมวกเพชรศักดิ์ชาตรีครับวันนี้ ก็เก็บรายละเอียดเอาชนะคว้าชัยครับเหนือแสนเฮง1ลูก1อุบลครับ ในการชกคู่เอกนำรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองในช่วงที่2ครับ ทางแพลตฟอร์มออนไลน์แฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789 YouTube ชนะ PETCHYINDEE มวยไทยครับ วันนี้ครับขอบคุณแฟนมวยทุกท่านครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงต้นจนถึงช่วงนี้ครับช่วงสุดท้ายของการถ่ายทอดสด ก็เต็มอิ่มกับความมันในแบบฉบับของมวยมันสนั่นเมืองโดยทีมงาน PETCHYINDEE ครับวันนี้ทีมผู้บรรยายทีมงานเช็ค